โอเค ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ อยู่กับผม FKungliveTV นะครับ วันนี้ผมจะมาบอกวิธีแก้บั๊กอัปเดต patch ใหม่ หนึ่งจุดหนึ่ง Metro PUBG Mobile จาก เก้าสิบ FPS เป็น หกสิบ FPS นะครับ อ่า ให้ทุกคนสังเกตนะครับ ตอนนี้ที่ผมอยู่หน้าล็อบบี้นะ frame rate ผมวิ่งที่ แปดสิบสาม นะครับ ใน patch ใหม่นะ patch ใหม่ที่มี Metro ตัวนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมให้ดูตั้งค่ากราฟิกก่อนนะครับ อ่า กราฟิกที่ผมทำได้ตอนนี้นะครับ เป็น เอช ดี กับ frame rate สูงสุด แล้วก็สีภาพจะเป็นตัวคลาสสิกนะครับ แล้วก็เปิดเงานะครับทุกคน ทั้งล็อบบี้และต่อสู้เลยนะครับ อ่า เป็นตัวอัปเดตใหม่นะทุกคน เป็นคลิปใหม่ล่าสุดนะฮะ อ่า เดี๋ยวผมจะทำการบั๊กตัวเองก่อนนะครับ ไปที่กราฟิกนะครับ ผมจะปรับสีสันสดใสนะครับ อ่า เดี๋ยวแป๊บนะ ผมจะทำการบั๊กนะทุกคน อ่า ให้ทุกคนดูนะครับ ตอนนี้ผมบั๊กแล้วนะครับ เป็น หกสิบ นะ จริงๆ ใครที่ทำได้นะครับ ไม่ควรที่จะทำบั๊กแบบนี้นะครับ เพราะมันต้องได้แก้ใหม่นะครับ อ่า อันนี้ผมจะทำวิธีให้ทุกคนดูนะครับ เพื่อให้ทุกคนแก้บั๊กได้นะครับ เดี๋ยวผมขอย้ำไว้ก่อนทำนะครับ ตอนที่เราทำเสร็จแล้วนะครับ ห้ามปรับในหัวข้อกราฟิกในเกมเด็ดขาดนะครับ ทุกคน เพราะมันจะบั๊กนะครับ แล้ววิธีที่ผมทำเป็นแค่ guideline นะครับ อาจจะไม่ได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับทุกเครื่องนะครับส่วนใครจะโหลด Gameloop เจ็ดจุดหนึ่ง สามารถโหลดได้ที่ลิงก์ Discord ใต้คลิปนะครับ ก่อนอื่นนะฮะ กด Subscribe กด Like กันด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะ อ่ะ อย่างแรกนะครับ ให้ทุกคนไปตั้งค่าภาพ เอช ดี frame rate สูงสุด เปิดเงาก่อนนะครับ คือก็ไปตั้งตั้งค่าที่นี้เลย กราฟิกปรับแบบผมเลยนะ เอช ดี สูงสุด สีสันสดใส ตัวนี้ไม่ต้องติ๊กนะครับ ให้เปิดเงานะครับ ในตัวนี้ไม่ต้องติ๊กนะครับทั้งต่อสู้และล็อบบี้นะ ให้ปรับเหมือนกันนะ ให้ เอช ดี สูงสุด สีสันสดใส อ่า เปิดเงาแบบนี้นะครับ อ่า แล้วก็ให้ทุกคนไปที่สามขีดนะครับ สามขีดบนนะ ปึ๊บ ไปที่หัวข้อตั้งค่าครับ อ่า แล้วให้ทุกคนตั้งตามผมเลย หัวข้อพื้นฐานนะครับ แบบนี้เลยนะ เปลี่ยนภาษาเป็นภาษาไทยไว้นะครับ หัวข้อระบบนะครับ ให้ทุกคนเลือกเป็น OpenGL นะครับ ติ๊กสี่ติ๊กนี้นะ ความละเอียดนะครับ ให้เป็นปิดนะครับหน่วยความจำให้สูงสุดเป็น แปด นะครับ CPU ก็ให้เป็น แปด นะครับ ความละเอียดหน้าจอก็อยู่ที่หน้าจอของทุกคนเลยนะ ของผมมันได้แค่ หนึ่งพันหกร้อย เก้าร้อย นะ ของคนอื่นจะเป็น หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ Full เอช ดี นะ อ่า ดี พี ไอ ปรับแค่ หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ อ่า หัวข้อนี้จบไปนะครับ ไปที่หัวข้อเกมนะครับ ให้ทุกคนปรับที่ความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ อ่า การแสดงผลให้เป็น เอช ดี นะ ห้ามปรับเป็นอย่างอื่นนะ ให้เป็น เอช ดี นะครับทุกคน เอฟ พี เอส ให้เป็น เก้าสิบ นะครับ แล้วก็กดบันทึกนะครับ ให้ทุกคน กดปิด Gameloop ไปเลยนะ ปิด Gameloop แล้วก็ ปิดออกตัวนี้ด้วยนะครับ ทีนี้นะครับให้ทุกคนพิมพ์ App Data นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาคำ App Data ไว้ข้างล่างนะ ให้ทุกคนคัดลอกมาวางก็ได้นะ ให้พิมพ์ว่าเปอร์เซ็นต์ App Data เปอร์เซ็นต์ App Data เปอร์เซ็นต์นะ แล้วก็กดคลิกเข้าไปเลยนะครับ ให้ทุกคนลบไฟล์ Tencent นะครับ อ่า Tencent ตัวนี้นะ อ่ากด delete ไปได้เลยครับ แล้วก็ให้ทุกคนย้อนกลับไปกดที่ตัวนี้นะ App Data ข้างบนนะ ให้กดตัวนี้ด้วยนะครับ บางคนข้ามขั้นตอนนะครับในคลิปที่แล้วนะ ให้กดตัวนี้ด้วยนะครับ อ่า แล้วไปที่ local นะครับ แล้วก็หาไฟล์ที่ชื่อ Tencent เหมือนเดิมครับ อ่า แล้วก็ delete ไปเลยครับ อ่า ให้กดกากบาทออกครับ ให้ทุกคนลบไฟล์ temp ใน drive C และ drive D และทุก drive ที่ทุกคนมีนะครับ อ่า drive C เราเช็คดูก่อนฮะ อ่า ไฟล์ temp ไม่มีนะครับ ให้ไป drive C นะครับ drive D ต่อนะครับ drive D มีหรือเปล่า อ่า มี temp อยู่นะครับ ให้ลบไปเลยครับ ปึ๊บ กดกากบาทครับ ให้ทุกคนพิมพ์คำว่า มาตรงที่แว่นนะครับ พิมพ์คำว่า เปอร์เซ็นต์ T E M P เปอร์เซ็นต์นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาคำนี้ไว้ใต้คลิปนะ ให้ทุกคนคัดลอกมาวางก็ได้นะครับ แล้วกดเข้าไปเลยครับ อ่า แล้วก็กด Ctrl A delete เลยครับ อ่า กดกากบาทนะครับ กดไปที่ This pc นะครับ ไปได้ C เลยครับ และไปที่ไฟล์ tx game นะครับ ให้ทุกคนลบไฟล์ตัวนี้นะ all roof หนึ่งร้อย ตัวนี้นะครับ กด delete ไปเลยครับ อ่า ไฟล์มันค่อนข้างใหญ่นะอาจตอนแรกอาจจะลบเยอะหน่อยนะครับ กดกากบาทแล้วครับ แล้วก็ลบไฟล์ในถังขยะหมดเลย เปิบ อ่า ลบให้หมด delete เลยนะครับทุกคน เปิบ อืม ไฟล์มันจะใหญ่นะครับทุกคน กดกากบาทเลยครับ ให้ทุกคนเปิด Gameloop ขึ้นมาเลยครับ อ่า พอเข้า Gameloop มานะ ตัว Gameloop มันจะทำการติดตั้งระบบ Turbo All นะครับ ให้ทุกคนรอนะครับ จะให้เรามาเช็คที่ตั้งค่าก่อนก็ได้นะครับ ไปที่สามขีดนะ แล้วก็เช็คดูว่าระบบที่เราตั้งค่าไว้เหมือนเดิมหรือเปล่านะ ตัวเกมเหมือนเดิมนะครับ พื้นฐานเหมือนเดิมนะ กดปิดเลยครับ อ่า พอมาหน้านี้นะครับ ให้ทุกคนเช็คเลยครับ ตั้งค่าก่อน อ่า ทุกอย่างเหมือนเดิม ปึ๊บ ปิดไปเลยนะครับ แล้วก็กดออกตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กดเข้า Gameloop ครับ ไปที่เกมของฉันนะครับ อ่า ตอนนี้ให้กดเริ่มนะ อ่า ให้ระบบเกมมันรันไปก่อนนะครับ พอขึ้นมาแบบนี้นะครับ ทุกคนไม่ต้องตกใจนะครับ ให้ทุกคนกดกากบาทครับ ยืนยันครับ แล้วก็กดเริ่มครับ ตัวเกมมันจะทำการดาวน์โหลดเองนะครับ ทุกคน เราก็รอครับ อ่า อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเร็วเน็ตนะครับ ตอนนี้ผมมันวิ่งอยู่ ยี่สิบเจ็ด เมกนะทุกคน รอครับ อาจจะมีเสียงฝนก็ขออภัยด้วยนะครับทุกคน ฝนตกนะครับตอนนี้ อ่า พอเข้ามาหน้านี้นะครับ ให้ทุกคนลองเช็คดูนะว่ามีตั้งค่าเกมขึ้นมายัง อ่า ตอนนี้ยังไม่มีนะ รอก่อนนะ อ่า พอมาหน้านี้ครับ อ่า รันมาปุ๊บ ไปตั้งค่าเลย ขึ้นมายัง อ่า รอนะครับ อ่า ตอนนี้ตัวเกมได้ขึ้นมานะฮะ เราก็เช็คดูว่า เออ ค่าที่เราตั้งเป็นแบบเดิมหรือเปล่า คือต้องให้เป็นแบบนี้นะทุกคนนะ ห้ามเป็นอย่างอื่นนะครับ กดกากบาทครับ อ่า สำหรับที่เข้ามาแล้ว frame rate เป็น สามสิบ นี่คือถูกต้องนะครับ ทุกคนไม่ต้องตกใจนะครับ นี่คือถูกต้องนะครับ แล้วก็ให้ตัวเกมอัปเดตพวกนี้นะครับ อ่า ให้เรากดโอเคนะครับ อ่า แล้วมันก็จะอัปเดตไฟล์ สิบเอ็ด สิบเอ็ด ทับ สิบเอ็ด นะ ให้ทุกคนรอนะครับ พยายามนะให้ทุกคนเปิด frame rate ตอนทำด้วยนะครับ เราจะได้รู้นะครับ สำหรับใครที่ไม่มี frame rate ของ GeForce Experience นะครับ กดที่ สามขีดแสดง frame rate ตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าใครที่อยากได้แบบผมนะ คนที่ใช้การ์ดจอค่ายเขียวนะครับ สามารถคลิกไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้นะ เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์แปะไว้ที่ข้างล่างนะครับ ก็ให้มันดาวน์โหลดไฟล์ก่อนนะครับ สำหรับช่วงนี้ที่มีปัญหานะครับ น่าจะเป็น พวกล็อกอิน Twitter นะทุกคนนะ มีปัญหาบั๊กบ่อยบ้างนะ ผมก็ไม่รู้สาเหตุนะครับว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ แต่คนที่ล็อกอิน Facebook นะครับ ส่วนมากจะทำได้ปกติเลยนะ อ่า พอมีข้อความอัปเดต complete นะฮะ ให้ทุกคนนะกดกากบาทออกไปเลยนะครับ กดกากบาทนะทุกคนนะ กดปิดให้หมดเลยนะครับ แล้วก็เข้า Gameloop ใหม่ครับ เปิด Gameloop ขึ้นมาเลยครับ อ่า ไปที่เกมของฉันเลยนะ เปิดเกมขึ้นมาเลย อ่า ทุกคนสังเกตดู เอฟ พี เอส เมื่อกี้นะ มันจะขึ้นไปแต่หกสิบสามนะ แล้วมันจะอยู่ที่สามสิบนี่คือปกตินะ ประมาณนี้นะ ทุกคนไม่ต้องตกใจนะครับ คือถ้าทุกคนทำตามทุกอย่างที่ผมบอกเป๊ะๆคือมันถูกต้องนะ คือมันจะได้นะครับ ทุกคนห้ามข้ามขั้นตอนนะครับ และให้ทุกคนกด accept นะครับ อ่า พอมาหน้านี้นะครับ กดเปลี่ยนภาษานะ เป็นภาษาไทยกดโอเคนะครับ พอกดตกลงเสร็จแล้วให้ทุกคนมาที่ตรงนี้นะ เอาเมาส์มาชี้ตรงคำว่าออกตรงนี้นะ กดออกสองทีนะครับ กดออกสองทีแบบนี้นะ ไม่ใช่กากบาทนะครับ ทุกคน แล้วเข้าเกมใหม่นะครับ รอดู frame rate ครับ ถ้าขึ้นแตะแปดสิบนั่นคือสำเร็จนะทุกคน นั่นคือทำได้นะครับ อ่า ขึ้นมาแปดสิบสามนี่คือทำได้นะครับ แล้วก็ให้ทุกคนล็อกอินเลยครับ อ่า ถ้าอาการเด้งแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ เป็นปกตินะ มันจะเด้งทีหนึ่งนะ อ่า เราก็สังเกต frame rate แบบเดิมนะครับ ว่าแตะแปดสิบสามหรือเปล่า อ่า ปกติครับ แปดสิบสามนะ อ่า ทีนี้ก็ล็อกอินได้ปกติเลยครับ กดดำเนินการต่อครับ อ่า แล้วก็รอดูผลในเกมนะครับ ว่ามันได้ไหม อ่า รอดูผลนะครับ อ่ากดตกลงครับ อ่าทุกคนเห็นตัวเลข เอฟ พี เอส ไหมครับ ตอนนี้ขึ้น แปดสิบ แปดสิบสี่ นะ นี่คือปลดล็อก เก้าสิบ ได้นะครับทุกคน แล้วก็ให้ทุกคนไปดูที่การตั้งค่านะครับ กราฟิกนะครับ อ่า เราจะได้ภาพกราฟิกมาเป็น เอช ดี สูงสุดนะครับ ทั้งล็อบบี้และต่อสู้นะทุกคน อ่า แล้วก็ดูนะครับ ไอตัวนี้นะห้ามปรับนะทุกคน ห้ามปรับเลยนะ คือค่ามันให้มายังไงคือห้ามปรับนะครับ คลาสสิกคือคลาสสิกไปเลยนะครับ ห้ามปรับสีสันสดใสนะ เงานี้ก็ห้ามไปปิดนะครับ เพราะมันจะบั๊กทันทีแล้วทุกคนต้องเริ่มใหม่แบบเมื่อกี้เลยนะครับ อ่า แต่ส่วนเรื่องความสว่างนะครับ ปรับได้นะ ความสว่างนะ ทั้งล็อบบี้และต่อสู้ปรับได้นะครับ อ่า พอมาหน้านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนตั้งค่านะ ตั้งค่าที่แบบที่เราต้องตั้งค่าปกตินะ อ่า เดี๋ยวผมจะเยี่ยวตัวกดโหมดเอียงตัวกับโหมดซูมนะ ผมจะเน้นกดค้างนะครับ อ่า พวก ดี พี เอ เปิดไว้ อันนี้ปิดไว้ กาด อ่า หัวข้อควบคุมนะครับ นี่คือสำคัญเลยนะทุกคน ไปที่ตั้งค่านะครับ จากแผนหนึ่งนะ ให้ทุกคนเลือกแผนสองนะครับ สำหรับใครที่ยิงไม่ได้กระโดดไม่ได้นะครับ คือแผนหนึ่งมันเป็นของโทรศัพท์นะครับ แผนสองนี่คือของที่เราตั้งค่าแต่ก่อนนะครับ เป็นของของในคอมนะครับ อ่า กดกากบาทนะครับ คลาสสิกก็กดแล้วก็ยกเลิกนะครับ ซอมบี้ก็กดออกนะครับ มา arena นะครับ กดตั้งค่านะครับ กดโหลดเอาแล้วก็กดยกเลิกนะครับ กดออกนะครับ จุดแดงๆมันจะไม่ขึ้นแล้วนะครับ อ่า พอยานพาหนะนะครับ แพทใหม่นะครับ มีปัญหานะฮะ ในเรื่องยานพาหนะนะ เวลาเรากดบูทนะครับ กดบูทปุ๊บ รถหยุดเลย อ่า ให้เราเลือกเป็นปุ่มควบคุมหนึ่งนะครับ อ่า ตัวนี้นะ คือเลือกตัวนี้นะครับ แค่นี้จบเลย แล้วก็บูทติดแล้วนะครับ อ่า ดนตรีปิดแล้วครับ แล้วก็แตะค้างแนวความไวนะครับ สำหรับความไวนะ ถ้าใครเคยอัปโหลดไว้ที่คลาวด์นะ ให้กดตัวนี้เลยนะ จัดการแผนผังคลาวด์นะครับ กดใช้นะครับ อ่า กดตกลงนะครับ มันก็จะได้ค่าที่เราเคยตั้งค่าไว้แต่ก่อนนะครับ สำหรับใครที่จะอยากได้สูตรตั้งค่าความไวเมาส์ของผมนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ข้างล่างนะครับ แล้วก็ใส่ไว้ที่ตัว ไอ ข้างบนนะครับ อ่า แล้วก็อัปโหลดตัวนี้เสร็จปุ๊บ ให้เราก็อัปโหลดไปยังคลาวด์นะครับ เพื่อเอาค่าเดิมที่เราใช้อัปโหลดไว้นะครับ ไว้ในใช้ในรอบต่อไปนะครับ ที่มีการอัปเดตใหม่นะครับ การเก็บก็ปกตินะครับ สูตรเล็งครับ ให้ทุกคนตั้งค่าเอาเองนะครับ ตั้งค่าที่เราชอบนะ ที่เราถนัดนะครับ ตั้งค่าเสียงนะครับ ส่วนตัวผมจะใช้เป็นต่ำนะครับทุกคน กดตกลงนะครับ พวกเอฟเฟกต์ก็ตั้งค่าไปเลยครับ ภาษาดาวน์โหลดก็ดาวน์โหลดก็ที่หลังก็ได้นะครับ ก็ให้ทุกคนดาวน์โหลด Cheer Park ก่อนนะครับ ให้เข้าไป test ใน Cheer Park ก่อนนะครับว่ามัน วิ่งถึง แปดสิบ เก้าสิบ หรือเปล่า มันจะบั๊กหรือเปล่าแบบนี้นะครับ อ่ะกดเข้าไปเลยนะครับ ถ้าสำหรับใครที่ทำคลิปนี้แล้วไม่ได้นะครับ ให้กลับมาทำอีกรอบนะครับ ให้ทำให้ละเอียดนะ ดูให้ละเอียดนะ หรือว่าทำไม่ได้เลยก็ให้กลับไปทำคลิปเก่า คลิปก่อนหน้าคลิปนี้นะครับ ที่ผมลงไว้นะ อ่ะทุกคนดูที่ frame rate นะครับ อ่ะ นี่ครับวิ่ง แปดสิบ กว่านะครับ นี่คือทำสำเร็จนะครับ อ่าพอเข้ามาในเกมนะทุกคนไม่ต้องตกใจนะครับที่กระตุกนะครับ คือตัวเกมมันเพิ่งอัปเดตใหม่ แล้วก็ระบบที่เราลงมันยังไม่สมบูรณ์นะ คือแบบให้มันได้แบบ ประมวลผลให้เต็มที่ก่อนนะ อ่าพอมาหน้านี้นะครับ ให้ทุกคนกด Control นะฮะ ทีหนึ่งให้เมาส์ลอยขึ้นมานะ ไปที่สามขีดนะ ตั้งค่านะครับ แล้วก็ไปที่คำว่าหัวข้อเกมนะ ให้จาก เอช ดี นะ ให้มันเป็นโหมดลื่นไหลนะครับ กดบันทึกนะครับ ตัวนี้ ให้เรารีเกมรอบหนึ่งก่อนนะ แล้วค่อยมา ตั้งค่าเล่นอะไรต่างๆนะ พอมันจะลื่นขึ้นนะครับทุกคน อ่า เราก็ทดสอบดูนะฮะว่าเป็นไงบ้างนะ อย่างแรกนะครับที่มีปัญหาบั๊กตอนนี้นะครับ ไม่รู้ว่าเป็นบั๊กหรือเปล่านะ คือถ้าไม่มีกระเป๋ากดแท็บไม่ได้นะ กดแท็บไม่ขึ้นนะ เราต้องมีกระเป๋าก่อนนะครับ อ่า แล้วเราจะกดแท็บได้นะครับ อ่า ผมจะ test ยิงปืน ผมไม่ได้เปิดเสียงเกมนะทุกคน อ่า ทุกคนว่า อ่า เอียงตัวได้นะครับ กระโดดได้นะครับ frame rate แปดสิบ บวกนะ บอกเลยว่าแจ่มนะครับ ถ้าใครที่ทำได้นะครับ ช่วย Comment ไว้ที่ใต้คลิปด้วยนะครับ แบบให้คนอื่นได้เห็นด้วยนะครับ เขาจะได้แบบว่าโอ้ทำได้นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ด้วยนะครับ แชร์ต่อๆไปให้เพื่อนๆที่ยังทำไม่ได้ให้ดูด้วยนะครับ อ่าเป็นไงทุกคนอ่ายิงได้ปกติเลย โอ้มันแล้วทีนี้บอกเลย โอ้โหมันนะครับทุกคน แต่ช่วงนี้มันอาจจะกระตุกหน่อยนะทุกคนอาจจะเกมจะเหมือนค้างเลยนะ เพราะตัวเกมมันเพิ่งอัปเดตนะ บอกว่ารอให้ทาง ผู้พัฒนาเกมเขา ทำแก้ไฟล์อะไรให้มันดีกว่านี้ก่อนนะครับ อ่านะครับ แค่นี้นะครับเราก็จะสามารถที่จะแก้บั๊กได้แล้วครับ ขอให้ทุกคนเล่นเกมให้สนุกนะครับ ถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝาก Comment Subscribe Like แชร์กันด้วยนะครับทุกคน แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะฮะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ